อยู่ในแผ่นดินนะคะ อันนี้คือพูดถึงเนาะว่าถึงบรรลือไว้ชื่อให้ลือชานะคะความหมายก็คือจงเป็นคนที่กล้าหาญนะคะยอมสละชีพเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเพื่อให้ชื่อเสียงเนาะยังคงปรากฏอยู่ในแผ่นดินนะคะ
สวัสดีครับคน
ไม่ใช่
กูทำ YouTube ไง
เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ตายไปโดยที่ไม่มีใครจดจำนะคะ ถ้า
ถ้ามึงตายไปไม่มีใครจดจำหรอวะ
จะให้เลือกชื่อลือชาต้องเลือกชื่อลือชาในความของกล้าหาญ
มีแต่คนจดจำเรื่องเคีย ฉีกปาก
นะเป็นคนที่กล้าหาญ
กูคนดีควาย
ต่อไปอันนี้เป็น
โคตรมึนอ่ะ
อันนี้คือเป็นคติพจน์ ของวิทยาลัยหนึ่งนะคะเขาก็มีคติพจน์ประจำวิทยาลัยเห็นไหมวิริเยนทุกขมุจเจ